ผ้าฝ้ายของเราจังหวัดเลย กระเป๋า อุ้ยเก๋จังเลยอะ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วมาค่ะตอนนี้ปรบมือต้อนรับนะน้องไรอันของเราอีกรอบหนึ่งและรอบนี้มากับอาจารย์กิ๊กด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ ขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งร้านไหนอะไรยังไงนะคะอาจารย์หา
ชื่อกิ๊กนะครับปัญญทิศศรีกุญชรนะครับ อยู่ร้านปันปากนะครับ อยู่บูธที่148นะครับ ด้านบนนะครับ
148อยู่ด้านบน
142ครับขอโทษ
อันหนึ่งอ่ะตกลงว่าพอยืนข้างไรอันปุ๊บตอนนี้อาจารย์ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่มาทำพวงกุญแจปลาตะเพียนนะครับ
มา ค่ะ เราจะทำเป็นพวงกุญแจปลาตะเพียนเราโชว์นิดนึงได้ไหมคะว่าถ้าเกิดทำสำเร็จแล้วมันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนนะ
ครับ ถ้าทำสำเร็จเราก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวช่วยทำนิดหนึ่ง
ครับวันนี้ก็มี
อันนี้
Workshop ไป2รอบนะครับ เช้ากับบ่ายแล้วเรียบร้อย
รอบเช้ารอบบ่ายเรามี Workshop ด้านบนชั้น2แต่ว่าวันนี้เราจะให้อาจารย์กิ๊กสอนน้องไรอันเป็นแบบ
น้อง ครับ
หมายว่าเป็นคลาสพิเศษเลย
คลาสพิเศษนะครับ
ส่วนตัว
ส่วนตัวมาก
พร้อมกับสายตาอีกเป็น <laughs> 10 คู่ที่มองอยู่
นะครับขออนุญาตวางไมค์นะครับ
อ่ะได้เลยค่ะปึ๊บเริ่มจากอะไรคะอาจารย์
ก็ อันนี้นะครับก็เริ่มจากอันนี้ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ช่วยไปแล้วนะคะสานต่อ
เดี๋ยวแต่ว่าใส่หอยเข้าไป
หอย
เดี๋ยวใส่อะไรนะ
แค่ให้น้องมาเติมหอยเฉยๆ
แม่ใจเย็นแม่มันมีหอยจริงๆแม่นี่อยู่นี่อยู่นี่แม่หอยอยู่นี่จ้ะ หอยอยู่ตรงนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ
ตาหนูดีมากเลยเนอะตาหนูดีดี เข้าไปหนึ่ง
ปกติไรอันเคยทำงาน handmade งานแบบแนวนี้ไหมคะ
เคยทำแต่ร้อยลูกปัดครับ
อ๋อ มีพื้นฐานแล้วลูกปัดได้ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่ก็ทำตอนอนุบาลนะครับ
เนี่ยเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูจะถือไม้เรียวนะ คุณครูอยู่นี่นะจริงว่าตอนอนุบาลร้อยลูกปัดนะนี่ไง เขามีพยานมาด้วยไงเราก็เถียงไม่ได้แล้วถ้าอย่างนั้น ปั๊บ100%ปั๊บอาจารย์กิ๊กบอกมัดเลยครับ
จะใหม่เอาใหม่
ไม่รู้ใครตื่นเต้นกว่ากันตอนนี้ <laughs> มือไม้พันกันไปหมดแล้วนะตอนนี้
แล้วก็มัดอีกทบหนึ่ง อันนี้
แทบจะหยุดหายใจแล้วนะพวกเรา
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เอาไป เดี๋ยว ทำไมมันไวเหลือเกิน อ่ะ นี่คือผลงานเราแอบไปทำไว้แล้วตั้งแต่ก่อนมาร้องเพลงข้างหน้า
ใช่น้องแอบไปทำตั้งแต่หลังเวทีไปแล้วนะ
แม่จ๋าปรบมือให้หน่อยจ้า เราทำไว้แล้วแม่เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาจ้ะ ขอนี่ทางนี้บอกขอดูหอยหน่อยจ้ะ ขอดูหอยหน่อยจ้ะมากันอย่างนี้เลยโชว์ได้ไหมจ๊ะ เอามาโชว์หน่อยจ้ะ แม่ เขาต้องพาอาวุธไมโครโฟนไปด้วย
แม่อยากดูหอยเหรอ อาจารย์มากับหนูด้วย
อาจารย์ต้องไปปกป้องหนูด้วย
แม่ดูหอยเต็มที่ นี่นะหอยสวยไหมล่ะ ขอได้ไหมหอยเนี่ย เดี๋ยวขนมซื้อให้ใหม่แล้วกัน อันนี้อาจารย์บอกว่าไปชิ้นโบแดง
อยากได้ชิ้นนี้
อาจารย์ไป ประมูลด้วย
ลาก อาจารย์กลับไปเดี๋ยวก่อนถามน้องไรอันก่อนถ้าแม่บอกประมูลได้ไหม ชิ้นเดียวนะแม่นะที่ไม่มีที่อื่นแล้วนะ
ประมูลด้วย เริ่มที่สามคุณแม่ แม่ผมบอกว่าขอได้ไหม
ขอไปเก็บไว้เอง อ่ะเดี๋ยวมาตรงกลางเราย้ายมาตรงกลางนิดนึงมา
ว่าอาจารย์มา
เอาแล้วงานเข้าแล้ว
เอาโต๊ะหายไปไหนแล้วเนี่ย
โต๊ะไปแล้วค่ะเดินไปเอง <laughs> อ่ะชิ้นนี้จะมีชิ้นเดียวแต่ว่าใกล้จะวันแม่แล้ว
ครับ
อีกไม่กี่วันนะเดี๋ยวให้น้องไรอันพูดถึงเรื่องวันแม่นิดนึงนะคะแต่ใกล้วันแม่แล้วนะช่วงนี้
วันแม่แหละครับใกล้วันแม่แล้วก็
แม่เพียบเลยเนี่ยวันนี้นะ
ครับผมวันนี้ก็ ให้คุณแม่ทุกคนเป็นแม่ผมแล้วกันนะวันนี้ นะครับก็ขอให้คุณแม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็มีแต่รอยยิ้มตลอดปีตลอดไปนะครับแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆครับผมรักทุกคนครับ
นี่จบแบบหวานๆรักทุกคนส่วนงานของเรากับน้องแอนค่ะวันนี้เนี่ยจัดมาเนี่ยยาวไปจนถึงวันที่ 13 งานมีทั้งหมด 7 วันฝากเชิญชวนหน่อยแม่ไม่ไปไหนมาเจอพวกเราที่นี่ได้จนถึงวันที่
ครับได้
13 เลย
ใช่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับงานในวันนี้นะถึงวันที่13แม่อย่าเพิ่งไปนะก่อน รีบนะ เราจะไปดูบันบันนี่เหรอ โอเคโอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับงานนะฮะถึงวันที่13นี้นะครับก็ใครมาก็แวะมาหาอาจารย์ได้ให้อาจารย์สอนพับปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ร้อยหอย เอาได้เข้าไปในหอย
ใช่
ใช้คำไหนดีอาจารย์
เอาได้สองไม่ใช่
จารย์ค่ะยิ่งพูดมันจะไปกันใหญ่นะจารย์ ทำไมมันไปอย่างนี้
ร้อยหอย
ร้อยหอยมัดพวงกุญแจ
ร้อยเปลือกหอย
ร้อยเปลือกหอยมัดพวงกุญแจ
อ่ะ ดีอ่ะฟังดูดีขึ้นนะแล้วอ่ะร้อยเปลือกหอยนะหอยอย่างเดียวมันใจคอไม่ค่อยดี
ครับผมฝากไว้ด้วยครับนี่ก็จะได้ของน่ารักนี้กลับบ้านกันนะครับนะ
โอเคสุดท้ายฝากผลงานหน่อยจ้า
ฝากผลงานนะครับเพลงล่าสุดยังไม่ได้ปล่อยนะครับยังไม่ถ่าย MV ด้วยถ่ายแล้วแต่ก็แก้ใหม่นะครับก็รอฝากติดตามที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับแล้วก็ นั่นบทนี้ครับจันทร์ถึงศุกร์6 โมงเย็นครับวันนี้ก็น่าจะกลับไปทันอยู่เนาะ คุณพระช่วยสำแดงสด 11 นะที่ประจรรองเท้าวันที่ 12 ถึง 14 นะครับใครว่างๆหรือว่าอยากเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือว่าครอบครัวก็ซื้อบัตรได้นะครับไปเจอกันที่งานนะครับตอนนี้ขายบัตรอยู่นะจ๊ะ ฝากด้วยครับ
เรียบร้อยขอเสียงปรบมือกับไรอันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยครับ
ขอบคุณจานกิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณจานกิ๊กค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเชิญด้านนี้โอ้โหเขาคล้องแขนพากันลงเลยนะคะวันนี้ขอบคุณแม่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะเอาปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะน่ารักมากแฟนคลับน้องไรอันน่ารักมากแม่ๆทุกคนน่ารักมากแบบน่ารักอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ